สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกับรายการ Celebrity Model เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะบอกว่าทำพิธีกร 7 วัน 7 ผม 7 วัน 7 ทำการไม่มีหยุดเลยนะครับเกิดปัญหาแน่นอนในเรื่องของการผมร่วงผมบางผมแก่กว่าวัยแล้วก็นอนไม่เพียงพอวันนี้เราจะพาไปพบกับคลินิกคุณหมอนะครับ
ก็เขาเรียกว่าอะไรผมงอก
The Engrave Clinic ตามเข้าไปดูเลยครับที่ถนนกัลปพฤกษ์ว่าเขามีดีอย่างไรและวิธีการแบบนี้ใช้เกล็ดเลือดของเราเองปั่นนะครับแล้วฉีดเข้าไปบนหนังศีรษะ ใช้วิธีการรักษาเส้นผมแบบล้ำลึกโดยไม่ต้องผ่าตัดน่าสนใจใช่ไหมครับตามเข้าไปดูข้างในเลยครับ ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าคลินิกเดี๋ยวเราจะเข้าไป consult กับคุณหมอกันนะครับแล้วดูวิธีการของเขาว่า มันจะที่บอกว่าไม่ต้องผ่าตัดปลูกย้ายเส้นผมนั้นแล้วใช้เกล็ดเลือดของเราเองในการบำรุงเส้นผมเข้าไปเนี่ยฉีดเข้าไปบนหนังศีรษะของเรามันจะขึ้นได้ 100% จริงเปล่าตามไปพิสูจน์กันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชัตนิตจิรทีพนรพัฒน์นะครับ CEO The Engrave Clinic ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องพบแพทย์แล้วที่นี่มีคุณหมอประมาณกี่ท่านครับ
ครับ จะมีทั้งหมด 5 ท่านครับ
5 ท่านโอเควันนี้ในเรื่องของการดูแลเส้นผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันว่าเป็นยังไงบรรยากาศ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับตรงนี้เราอยู่ในห้องของเขาเรียกว่าหัตถการเนาะ
ใช่ครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่ทำการรับหัตถการของลูกค้านะครับรับบริการทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ฉีดผมนะครับทำโบท็อกฟิลเลอร์นะครับ
อ๋อตรงนี้ส่วนแรกคือใครเข้ามาก็แล้วแต่อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะต้องเข้ามา consult ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็มา consult กันก่อนนะครับสำหรับคนที่ที่นี่เด่นๆเลยที่นี่มีเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ส่วนใหญ่เราจะเน้นเกี่ยวกับผู้ชายเนาะนะครับตั้งแต่ศีรษะสลดถึงข้างล่างเลยถึงบริเวณที่รับเลยนะครับใช่ครับถึงน้องชายด้วยนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อโอเค ครับแล้วอยากจะนำเสนออะไรตอนนี้ครับหมายถึงว่าสิ่งที่แบบลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะที่สุดแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับทรงผม
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากผู้ชายเนี่ยมีศีรษะที่บางและศีรษะล้านเยอะนะครับเราก็เลยจับ
อือฮึ อ่า ครับ
ประเด็นนี้ขึ้นมา
อือฮึ
รับบริการให้กับลูกค้านะครับแล้วก็เรื่องของที่เป็นอันดับที่2นะครับก็คือเรื่องของสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะครับ
อืมครับ
เรื่องการทำ shock wave อะไรเงี้ยครับก็จะมีตัวนี้ที่เด่นอีกตัวหนึ่งใช่
ที่เด่นโอเคก็เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ครับ
ครับ
ครับสำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้รองรับบริการกับลูกค้านะครับสำหรับที่รอนานๆนะครับก็จะมีเก้าอี้นวดให้รอ
เก้าอี้นวดนี่รู้สึกอย่างดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อย่างดีนวดที่ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยโอ้โหเยี่ยมมากๆครับแล้วตรงส่วนนี้ล่ะครับเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น
อือฮึ
บริเวณที่รอระหว่างการแบบฉายแสงนะครับ อย่างการที่เราทำทรีทเมนต์ของศีรษะนะครับก็จะมีเครื่องที่ฉายแสงด้วยก็เป็นเครื่อง
ฉายแสงอือฮึ ครับ
BioLight นะครับเป็น LED
ถ้าแบบคนทำทนทำไปฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งจะต้องมาฉายแสงทั้งหมดกี่ครั้ง
ก็ฉายทุกครั้งเลยที่ทำนะครับใช่ใน
อ๋อที่ทำเลย
process ของการทำนะครับ เรื่องของการฉายแสงเนี่ยจริงๆมันจะมีหลายสีนะครับเรื่องของการทำผมเนี่ยการไหลเวียนบริเวณศีรษะของเราให้ดีขึ้น
ครับ อืม ส่วนใหญ่แล้วพอเราทำวิธีการฉีดเนี่ยเราฉีดทั้งหมดกี่ครั้งครับถึงจะเห็นผลทันที
ประมาณ 2-3 ครั้งขึ้นอยู่กับใช่ครับผม
ก็เริ่มเห็นผลแล้ว อ๋อขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับบริเวณที่บางของแต่ละบุคคลด้วยใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วก็แล้วแต่คุณหมอจะ consult อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
โอเคครับ
สวัสดีค่ะธนิษฐาสมโชติค่ะ รองกรรมการบริหาร The Engrave Clinic ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับ CEO ทั้งสองท่านนะครับคุณก๊อฟและคุณแอมนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาถามถึงว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตั้งที่ The Engrave Clinic แล้วให้พูดถึงความเป็นมาที่ตั้งที่นี่
ดีเกตคลินิกนะครับที่เราตั้งอยู่ที่นี่นะครับอยู่ในโครงการชื่อว่า
อ่ะฮะ
City Connect กัลปพฤกษ์นะครับ โดยโครงคลินิกเราเนี่ยเปิดมาแล้วทั้งหมด 3 ปีด้วยกันนะครับกำลังเข้าสู่ปีที่
3 ปีอ่ะ
4 นะครับ
ปีที่4แล้วเขาบอกว่าที่นี่มีบริการให้บริการทางด้านไหนบ้างเกี่ยวกับทางด้าน
ใช่
anti aging ด้วย
จริงๆเราจะเน้นบริการทางด้านของสุขภาพของผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ
อ๋อครับ
ก็คือตั้งแต่ศีรษะจนถึงบริเวณที่รับของผู้ชายเลยนะครับใช่ครับ
อ่าฮะ ลองขยี้ความเป็นมานิดนึงว่ามีอะไรบ้างดีกว่าเข้ามาใช้บริการ
ตั้งแต่ผมนะครับที่ทำให้ผมบางผมหนาขึ้นนะครับแล้วก็บริเวณขนรักนะครับเรื่องสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายที่เป็น
อ่า ครับ อ่าฮะ เลเซอร์ได้ด้วย
ใช่ครับกำจัดขนได้ด้วย
แล้วก็สมมตินกเขาไม่ขัน
ใช่
ก็คือทำให้ขันได้ด้วย
ใช่ครับก็ทำให้แข็งตัวได้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อโอเค อ๋อ มาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันบ้างดีกว่าที่นี่มีมาตรการในการดูแลคนไข้ที่เข้ามาใช้บริการที่นี่อย่างไรบ้างครับ
ก็ทุกอย่างเลยนะคะเป็นไปตามมาตรฐานเลยนะคะก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะคะคนไข้ก่อนเข้ามานะคะใส่ผู้คุณหมอแล้วก็ นักกายภาพทุกคนนะคะก็จะใส่แมสทุกครั้งนะคะมีเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะให้บริการตลอดเลยแล้วก็มีการพ่นแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดตลอดเลยค่ะ
สำหรับการให้บริการที่นี่ครับมีแพทย์ที่คอยให้คำปรึกษา consult ต่างๆเนี่ยมีบริการวันไหนบ้างเอ่ย
ก็ของเราเปิดให้บริการ 5 วันด้วยกันนะครับตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับจะหยุดวันจันทร์และวันอังคาร
แล้วช่วงเวลาล่ะครับ
วันพุธถึงวันศุกร์นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่บ่ายโมงถึง2 ทุ่มนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงถึง6 โมงเย็น
สำหรับท่านใดนะครับลูกค้าคนไหนสนใจในเรื่องของนกเขาไม่ขันหรือว่าสมรรถภาพทางเพศอ่อนตัวลงที่นี่เขาบอกว่ามีการให้บริการแบบเฉพาะทางด้วยมีวิธีการยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราดูแลเรื่องของผู้ชายเนี่ยตั้งแต่ผมจรดปลายน้องชายเลยนะคะมันไม่ใช่แค่
อ่าฮะ
ของน้องชายของหนุ่มๆเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องไม่ขัด
อ่า อ่าถูกต้อง
เนาะมันจะมีภาวะอื่นนะคะ
อ่าฮะภาวะเครียดบ้าง
เช่น
ภาวะเครียด
<laughs> ภาวะแบบว่า อักเสบใดๆเนาะปลายตีบรูดไม่ได้ยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีบริการเรื่องแบบของการกริดให้ด้วย
อ๋อ อืม อสุจิไม่สามารถมีลู ได้ก็ปรึกษาได้ด้วย
ก็เรื่องสมรรถภาพด้วยนะครับมันก็จะช่วยได้ใช่
เรื่องสมรรถภาพโดยตรง
ใช่
ครับการทำให้การแข็งตัวมี
อ๋อครับ อ่าฮะ
การสร้างสมรรถภาพได้ดีขึ้นการหลั่งได้ช้าลงนะครับ
อืมโอ้โหเรียกได้ว่าครบวงจรทีเดียวนะครับที่นี่ต้องมานะคุณผู้ชม หลังจากการฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปที่หนังศีรษะแล้ว หลังจากนี้มีวิธีการขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
จริงๆหลังจากที่เราดูดเลือดออกไปเนาะแล้วเราได้
ครับ
growth factor มาเนี่ยจะมีการฉายแสงด้วยนะครับการฉายแสง
อือฮึ อ่าฮะ
LED สีแดงเนี่ยจะช่วยเรื่องของการไหลเวียนบริเวณหนังศีรษะของเรานะครับแล้วก็จะช่วยให้เราให้กระตุ้นรากผมเซลล์ได้ดีขึ้นนะ
อืม อืมอันนี้ต้องฉายแสงประมาณกี่ครั้งพี่ก๊อฟ
ฉายทุกครั้งเลยนะครับเราแถมให้ทุกครั้งเลยใช่
ทุกครั้งที่มาให้บริการอ๋อแถมให้ทุกครั้งด้วยโอ้โห
ใช่นะครับได้ process แล้วก็จะแถมให้ทุกครั้งเลยหลังที่ทำนะครับ
และสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเข้ามาให้บริการทางด้านอื่นๆนะครับที่นี่ยังมีการให้บริการอีกหลากหลายนะครับมีการให้บริการทางด้านไหนบ้างเอ่ย
หมดเลยค่ะครบวงจรนะคะไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์นะคะที่จะดูแลเรื่องริ้วรอยนะคะปรับรูปหน้าใดๆนะคะแล้วก็ฟิลเลอร์นะคะแก้ไขจุดบกพร่องทางร่างที่บริเวณหน้านะคะแล้วก็มีเรื่องของการดูแลรูปร่างนะคะของผู้ชายก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อซิกแพคต่างๆลดน้ำหนักนะคะก็จะมีบริการให้หมดเลยค่ะครบวงจรเลยสำหรับคนที่แบบ
อ่าฮะ ครับ
แห้งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีวิตามินตัวดีท็อกซ์ให้ด้วยทุกอย่างเลยครบวงจรมาค่ะ ค่ะสำหรับที่ใครได้ดูคลิปนี้นะคะก็จะเข้ามาใช้บริการอยากรักษาเรื่องดูแลผมแล้วนะคะเรามีแถมพิเศษเลยนะคะในเรื่องของสเต็มเซลล์ดูแลฟื้นฟูผิวหน้านะคะกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหน้าให้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมหมอโจนะครับนายแพทย์เศรษฐวุฒิเลิศลักษณ์ปรีชาครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะเข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับเส้นผมจะบอกว่าเราเคยผ่านการปลูกมาแล้วแต่ว่ามันยังบางแล้วก็ตอนนี้ทำพิธีกรเกือบทุกวันเลยคุณหมอแล้วต้องทำผมทุกวันโดนสเปรย์ทุกวันบางวันอาจจะต้องแบบหมักผมไปในตัว
อืม
บางทีก็ไม่ได้สระเหมือนกันทำงานไม่ทัน
ครับ
คุณหมอวันนี้เรามา consult ในส่วนของการฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะนำเลือดเข้าไปใช้วิธีการยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็นำเลือดจากร่างกายของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนกับร่างกายของเรานะครับแล้วก็นำไปปั่นเพื่อคัดแยกนำส่วนชั้นที่เป็นสเต็มเซลล์ครับส่วนที่ดีที่สุดเป็น
ครับ อือหือ
growth factor เนี่ยมาฉีดเข้าบริเวณหนังศีรษะ
ครับ
นะครับทำให้ไอตัวเส้นผมที่เกิดขึ้นเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเกิดมากยิ่งขึ้นลดผมร่วงน้อยลงครับผม
อือหือ แล้ววิธีการนี้มันดีอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
ครับวิธีการนี้นะครับข้อดีของมันก็คือเป็นวิธีการที่ไม่รุนแรงนะครับก็คือเราฉีดสามารถฉีดได้ทั่วศีรษะเลยนะครับแล้วก็ทำได้ทุกสัปดาห์
ครับ อืม อ๋อ
โดยที่มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเมื่อเทียบกับการปลูกผมเนี่ยการปลูกผมเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาการพักฟื้น
อือหือ ระยะเวลา อ๋อครับ
มากกว่าปกติ
เพราะฉะนั้นสมมติว่าวันนี้ทำเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ใช่ครับจริงๆสามารถออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมอะไรทุกอย่างปกติหลังจากการฉีดได้เลยครับ
อืม ครับแอบถามนิดนึงครับว่าตอนฉีดนี่เจ็บมากไหมครับหมอ
ก็จริงๆมีการประคบน้ำแข็งช่วยก็คือเจ็บนิดๆเจ็บน้อยกว่าตรงฉีดบริเวณใบหน้าอีกครับ
อ๋อ อ๋อครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเจาะเลือดนะครับเพื่อที่จะทำเลือดทำอะไรนะครับ
เอาเลือดไปปั่น
เอาเลือดไปปั่น คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะทำการเจาะเลือดโดยเขาบอกว่าใช้ทั้งหมด8หลอดหลอดละกี่ ml นะครับ
6 ml
หลอดละ 6 ml นะครับเพื่อที่จะนำตัวเลือดของเราเนี่ยไปทำการปั่นเกล็ดเลือดแล้วก็นำมาแยกสัดส่วน
ครับ
จะบอกว่าถ้ามาต้องพักผ่อนและดื่มน้ำเยอะๆนะเลือดจะเข้มข้นกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงนี้มันดียังไงนะครับสำหรับคนที่ จะมาทำการฉายแสงนะครับตัวเก่ารุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะฉายแสงประมาณ30นาทีแต่รุ่นนี้เรียกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่นำเข้ามาฉายแสงเพียงแค่20นาทีเท่านั้นเองนะครับก็จะช่วยการกระตุ้นให้เกิดการเติบโตของเส้นผมได้แข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับการฉายแสงสีแดงในครั้งนี้นะครับ สำหรับการกระตุ้นภายใน 20 นาทีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่คุณผู้ชมดูตรงนี้มันเป็นรอยแสกแล้วหนังศีรษะคือบางมากเพราะทำงานนี่คือแบบ ผมแบบร่วงเยอะมากตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะฉายแสงเสร็จเรียบร้อยแล้ว 20 นาทีตรงส่วนนี้ทำให้การกระตุ้นนะครับไหลเวียนดีแล้วก็มีส่วนในการกระตุ้นรากผมให้แข็งแรงยิ่งขึ้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปทำการ ฉีดสเต็มเซลล์เข้าบนกลางหนังศีรษะแล้วนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นการฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปครั้งแรกนะแรกรู้สึกกลัวอย่างมากกลัวว่าเข็มจะปักเข้าไปในหนังศีรษะจะเจ็บไหมแต่ขอโทษนะครับเบามากๆคุณหมอมือเบามากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือรอยแสกที่ เรียกว่าบางเนี่ยตอนนี้วันนี้เราก็ทำการฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปนะครับ8หลอดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวิวัฒนาการในการเปลี่ยนและการให้คุณหมอได้เข้ามา consult แล้วก็การทำสเต็มเซลล์แบบล้ำลึกด้วยเกล็ดเลือดของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรบ้างได้ผลดี 100% แบบไหนเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับในรายการ Celebrity Model ของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ